ค่ะสมพรจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ต้องขอบคุณน้องคนสุดท้ายที่ยกประเด็นหลายประเด็นที่ตรงกับใจนะคะเพราะว่า วันนี้เราฟัง ข้อเสนอแนะจากน้องๆค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งก็เป็นประโยชน์ที่มหาลัยต่างๆเนี่ยจะได้นำไปเพื่อเป็น แนวคิดที่จะปรับปรุงในลักษณะต่างๆ แต่เมื่อพูดถึง เรื่องของมหาลัยความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยเมื่อกี้ท่านอาจารย์ปริญญาก็ได้อธิบายไปนิดหนึ่งนะคะว่าเราเปลี่ยนจาก คุณธรรมมาเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยแต่ก็ยังอยากจะ ทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งนะคะว่า เรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมตรงนี้เนี่ยมันมันคงไม่ได้มองเฉพาะตรงสังคมเพียงเพียงแค่พื้นที่เดียวแต่ว่ามันยังครอบคลุมส่วนอื่นๆด้วยนะคะเช่นเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งเรา เรารู้สึกเราคุ้นเคยกับมันมากซะจนเราเราอาจจะมองข้ามมันไปสักนิดนึงนะคะแต่ว่าคงต้องบอกว่าสังคมกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็มีความเชื่อมโยงกันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นสังคมกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันก็คือเรื่องของของการพัฒนาที่ยั่งยืนนั่นเอง นะคะทีนี้ถ้าเราอยากจะเอาหลักการของการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยมาสอดแทรกเข้าไปในกระบวนการ การทำงานของมหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะเป็นภาพใหญ่ นะคะมันจะเป็นภาพใหญ่ที่เราจะต้องมองแล้วก็จะต้องมีกระบวนการที่ทำให้เกิดเนี่ยโดยที่มีลักษณะของการเชิงนโยบายอย่างที่น้องเมื่อกี้พูดนะคะเชิงนโยบายที่ ท่านผู้บริหารหรือแม้กระทั่งไปถึงสกอ.ก็เถอะนะคะสกอ.เนี่ยจะต้องมีแนวนโยบายส่งมาให้กับมหาวิทยาลัยแต่ละแห่งซึ่งก็จะต้องมีการพิจารณาเหมือนกันว่า ไอ้เรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยนะคะความสำคัญในมุมมองต่างๆอาจจะไม่เหมือนกันสำหรับมหาลัยที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆกันของประเทศ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่จะต้องไปไปอะไรทำความเข้าใจกันอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ในในส่วนของตรงนี้เนี่ย มีมีการ พูดกันค่อนข้างเยอะนะคะที่ต่างประเทศเนี่ยนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้ชื่อของ USR Alliance นะคะคือมันมีหลายหลายเวที บางเวทีเนี่ยเขาก็จะใช้ใช้ชื่อของเรื่องของ Sustain Sustainable Future Academy แต่หลักการก็คือคล้ายๆกันคือทำอย่างไร มหาลัยถึงจะมีบทบาทที่จะทำให้เกิด กิจกรรมซึ่งโดยตามหน้าที่เนี่ยนะคะให้มี เอาพุตหรือผลิตผลผลิตภัณฑ์เนี่ยที่มันเป็นประโยชน์กับสังคมมากยิ่งขึ้นนะคะเมื่อตอนนี้เนี่ยก็มีการพูดมากมายถึงเรื่องของ ผู้ที่มีความรับผิดชอบแต่ละคนเช่นอาจารย์นะที่ที่ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยนะคะผู้บริหารจนมาถึงอาจารย์จนกระทั่งถึงวิชาที่สอนนะคะวิชาที่สอนเนี่ยทำอย่างไรถึงจะเอาหลักการของการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยสอดแทรกเข้าไป ไม่ว่าจะเป็น สาขาวิทยาศาสตร์สังคม และอื่นๆ ธุรกิจเนี่ยบัญชงบัญชีอะไรได้หมดนะคะทำอย่างไร มหาลัยถึงจะมีแนวนโยบายลงมาให้คณะต่างๆเนี่ยนะคะพยายามคิดดูว่าหลักสูตรที่เราสอนอยู่ตอนนี้ เราจะสอดแทรก ความรับผิดชอบของสังคมเข้าไปได้ได้อย่างไรบ้างนะคะคงไม่ใช่เรื่องของกิจกรรมอย่างเดียวแต่ว่ามันจะต้องมีอะไรที่มันไปพร้อมๆกันเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นการสร้างจิตสำนึกนะคะสอดแทรกเข้าไปในวิชาการอย่างแท้จริงนะคะซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องเป็นสหสาขาวิชา ขึ้นมาหลายรวมๆหลายๆสาขาขึ้นมานะคะอันนี้ก็ก็ขอสั้นๆแค่นี้ค่ะว่าว่ามีการพูดคุยมากมายนะคะซึ่งถ้า ถ้าจะมีการพูด ปฏิญญาต่อไปที่จะต้องพูดถึงนะคะที่จะ ต้องมอบกันเนี่ยก็อาจจะต้องมี